ในยุคราชวงศ์หยวนและต้นราชวงศ์หมิง ได้มีการปรึกษาหารือในการสร้างวัดเต๋าหลายแห่งบนภูเขาแห่งนี้ เพราะเชื่อว่าที่นี่คือจุดศูนย์รวมของพลังชีของโลก และบางตำราได้บอกไว้ว่า นี่อาจจะเป็นพลังฮับของจักรวาลเลยทีเดียว และบรรดาเหล่าเซียนทั้งหลายและนักพรตได้มาปักหลักและบำเพ็ญเพียร จนภูเขาแห่งนี้นั้นได้ชื่อว่ากลายเป็นภูเขาที่เป็นศูนย์รวมของศาสนาเต๋าเลยทีเดียว และตำนานที่ทำให้ผู้คนนั้นได้รู้จักภูเขาบู๊ตึ๊ง และกลายเป็นชื่อที่ผู้คนนั้นได้จดจำ นั่นคือการมาของจานซานฟง นักพรตผู้มีวิชาที่ล้ำลึก และในสมัยที่จานซานฟงนั้นยังเป็นหนุ่ม แอดขอเรียกเขาว่าอาจารย์แล้วกันนะคะ เรื่องของอาจารย์นั้นไม่ได้มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่แน่ชัด ว่าอาจารย์นั้นเป็นบุคคลที่อยู่ในช่วงกึ่งกลางระหว่างประวัติศาสตร์กับตำนาน แต่บางแหล่งได้กล่าวว่าเขาเกิดในราชวงศ์ซ่ง บางก็ว่าอาจารย์เกิดในราชวงศ์หยวน หรือไม่ก็ราชวงศ์หมิง แต่สิ่งที่ตรงกันก็คืออาจารย์เป็นคนรูปร่างสูงใหญ่ หนวดเครายาว ขนคิ้วหนา แต่งกายเรียบร้อย และเดินทางด้วยไม้เท้า และอาจารย์นั้นชอบอยู่ตามป่าเขา บางตำราว่ากันว่าอาจารย์มีอายุถึง 200 ปี ไอ้ตำราที่แอดพูดถึงเนี่ยอาจจะเป็นตำราของนิยายของกิมยงที่ว่ากันว่าจานซานฟงมีอายุ 200 ปี อาจารย์นั้นเขามีความสนใจในทางธรรมะ วิทยายุทธและปรัชญา อาจารย์เป็นนักแสวงหาความรู้อยู่ตลอดเวลา จึงได้เดินทางไปยังสถานที่ที่โด่งดังที่สุด ณ เวลานั้นคือวัดเส้าหลิน